สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแคสเกมยิงปืน ชื่อว่า อะไรวะ มีแอคชั่นต่างๆด้วยนะ ผมไม่สวัสดีครับ ผมจะพูดสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 จะมาแคสเกมยิงปืนเหมือนเดิม รอไปฮะ รอไป ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปแล้วกันก็ไม่ต้องตัดแล้ว ก็เสียงมายังครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึงครับ มันค้าง นะครับ แป๊บนึงครับ นะครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ เสียงผมค้าง เอ้ย แป๊บนึงครับ เสียงผมไม่ตอบสนอง เดี๋ยวผมขอตัดเข้าไปก่อนนะ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ก็มาต่อกันเลยครับ รับไป รับไป ผมได้ขวานฟรีด้วย3 วัน ก็นี่ครับ ตัวละครผม ก็ผมก็ทำผมก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ผมจะกดตัวละครให้หน่อย ครับ ตัวละครก็ผมมี นี่ผมจะมาเล่น นี่ครับ นี่ โหมดวางระเบิด ด่านนี้ จับคู่ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปก่อนที่ ไม่มีใครเล่น โหมด ที่ว่าอันนั้นนะครับ ผมก็มาเล่นโหมดนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะตัดให้ เราจะตัดไปนะ ก็มาเล่นต่อกันเลยครับ อันนี้ครับ ผมไม่รู้ว่านี่โหมดอะไร ผมจะกำขวานนะกัน ยังไงเราจะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ผมเล่นไม่เก่ง ผมบอกว่าผมไม่ ก็ผมลืมโอ้ย นักแคสเกมที่ดีเขาต้องเล่นให้ ไม่แพ้นะ ดูคนอื่นกันนะ ก็ บางคลิปผมอาจมี 1/1 1/2 ก็ได้ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นยาวๆกันเลยนะ ก็จะขอตัดหน่อยครับ เมื่อกี้เราเสมอกัน คราวนี้ผมจะไม่ทำให้เสมอหรอก ผมจะต้องชนะให้ได้ ผมจะเอาอันนี้เปลี่ยนเป็นขวานแทน เหมือนเดิมครับ ควักฟามิโฮ แล้วก็ ผมตายอีกแล้วเขาเล่น โหดจังเลย ก็นักแสดงที่ดีเขาไม่แพ้กันนะ แต่ผมบอกเลยผมเล่นไม่เก่งว่าเกมยิงปืนผมบอกเลยผมเล่นไม่เก่งอ้าวตายอีกแล้ว ก็ขอตัดคลิปหน่อยครับ ก็มาต่อกันเลยครับ คนนี้เขาจะไปทางนี้ ผมจะเนียนๆครับ ผมจะเนียนๆกับเขา ว่าไงสายเนียนผมเนียนมาแล้ว โอ้ยเขาเล่น ไอ้ปืนนี่โหดจริงๆเขาเล่นโหดจังเลยนะ ก็คลิปนี้อาจจะมีตัด เยอะเกินไป ก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเล่นต่อ โอ้ยไป ทิ้งระเบิดใส่ตัวเองนี่นะ ปืนนี้อีกแล้วเขาเล่นหัวจังเลย ก็ ผมก็เล่นมาหัวโอ้ยครับผมเจอกับลิงเลย คนนี้เขาเล่นปืนโอ้เอเคทองนะ นี่เก่งไหมเนี่ย นี่ครับยิง แบบนี้ก็ผ่านอยู่นะเขาเนี่ย ผมจะบอกว่าไอเคทองดีดแรงมากนะครับ ยิงในที่ตัวดีดแรงถึงในที่ตัวดีดแรงถึงหัว โคตรแรงครับเอเคทอง ผมจะไม่ไป จะไปที่เดิมเหมือนกัน เจอใครไหม เจอใครไหม โอ้โห ขอใจพลพกก็ฆ่าผมได้ โหดจริงๆนะ ก็คลิปนี้ ผมอาจจะตายบ่อยที่สุดแล้ว เพราะว่าผมบอกไงว่าผมเล่นเกมยิงปืนไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวเรามา ดูเขาเล่นกันดีกว่า แล้วก็ขอตัดไปนิดเอ้ยไม่ต้องตัดละ ใครโหด โอ้เขาโหดเหมือนกัน ก็ขอตัดนะครับ ก็มาเล่นต่อกันเลยครับ จะใช้ขวานบู๊ อ้าวเดี๋ยวผมคนเดียวเหรอ โอ้โหโคตรแย่เลย จะผ่านไหมเนี่ย ดูคนนี้เนี่ยโอ้ แพ้นะครับ ก็แพ้นะครับ แพ้ จังเลย ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย ถ้าสนุกก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บาย สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ ก็ บาย